มาชงพ่อมดคอฟฟี่ กับน้ำร้อนกันนะคะ เสริมสร้างภูมิคุ้มกัน ที่มีอยู่ในพ่อมดคอฟฟี่จะมีเบต้ากลูแคนเสริมสร้างภูมิคุ้มกันนะคะ เทพ่อมดคอฟฟี่ไปในน้ำร้อนนะคะ ถ้าใครได้กลิ่นนี่ก็คงจะแบบหอมฟุ้น ฟินไปเลยนะคะ นี่ ละลายน้ำง่ายแล้วใช่ไหมคะ พอละลายน้ำง่ายเสร็จแป๊บเดียวเองนะคะ เสร็จก็อยากจะกินพ่อมดคอฟฟี่ ให้ชื่นใจนะคะ ก็เป็นน้ำแข็งในแก้วนี้ เทลงไปค่ะโอ้โห พ่อมดคอฟฟี่ กับ ความเย็นในหนึ่งแก้วนี้ค่ะ